higher, more creation, more possibilities. การเดินทางเหมือนลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองจีนหลากมุมรายการที่จะช่วยให้คุณผู้ชมรู้จักและเข้าใจจีนมากขึ้นจากหลากมุมหลายมิตินะคะกับดิฉันวัชรินเศรษฐกุดันค่ะพบเรื่องราวที่น่าสนใจจากจีนได้แบบนี้ทุกวันอาทิตย์เวลา10นาฬิกา30นาทีทางช่อง M อ็มแกรอกดเลข30ค่ะในยุคที่โลกเผชิญกับปัญหา climate change หรือว่าสภาพอากาศโลก,โลกเปลี่ยนแปลงจีนก็เหมือนกับประเทศอื่น,นๆนะคะคุณผู้ชมคะที่ต้องเผชิญกับวิกฤตสภาพอากาศส่งผลกระทบต่อแล้วก็ต่อโลกนะะแล้วก็ต่อไทยเราด้วยแน่นอนละ สำหรับวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากดรพวิศรชื่นชุ่มซึ่งท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านวิศวกรรมชลศาสตร์และทรัพยากรน้ําจากมหาวิทยาลัยจิงหัวในประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะปัจจุบันท่านดํารงตาแหน่งรองหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมแหล่งน้ําคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านจะมาวิเคราะห์ให้เราฟังค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณนะคะที ul, well, voilà kind of 2, ่กรุณาสละเวลาให้แก่รายการมองจีนหลักมุมเมื่อพูดถึงเรื่องปัญหาน้ำค่ะอาจารย์คะตอนนี้กําลังฮอต มากเลยนะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นปัญหาน้ําท่วมนะฮะไม่ไม่ท่มวมเฉพาะในบ้านเราทางพื้นที่ภาคเหนือแต่ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็โดนด้วยและทุกครั้งที่น้ําท่วมเนี่ยคนก็มักจะชี้นิ้วพุ่งเป้าไว้ที่เขื่อนสามผาของจีนนะคะว่าเนี่ยเป็นต้นเหตุให้น้ํามันท่วมพื้นที่ทางภาคเหนือของเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านในแถบลุ่มน้ำโของอาจารย์มองประเด็นนี้อย่างไรคะมันถูกมันผิดหรือว่ามันเขามันดํำยังไงคะครับ จริงแล้วก็ถ้าพูดถึงตัวชื่ชอเขื่อนเนาะ<ฆ>เขื่อนสามผาเนี่ยจริงๆพอพูดเขื่อนนี้มาเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามันก็คนละคนละลุ่มน้ําของจ<ะ>ีนแล้วนะครับ<ฆ>จริงๆถ้าเราดูในแผนที่ของทางจีนเนี่ย<ฆ>เราก็จะเห็นเลยว่าเขื่อนสามผานี่จริงเนี่มันตั้งอยู่ที่ ตัวแม่น้ำยังสีเกียงนะครับ <ฮะ S 2> ซึ่งไม่ได้อยู่ในแม่น้ำโขงเลยไม่ได้อยู่อะไรกับแม่น้ำโขงเลยนะครับ <ฮะ S 2> แต่ว่าเราผมว่าด้วยความที่เราอาจจะรับข้อมูลข่าวสารที่ผิด <ฮะ S 2> หรือเปล่า <ฮะ S 2> หรือความเข้าใจที่ผิดเลยไปบอกว่าเป็นเขื่อนสามผานะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งครับผมถ้าหากว่าดูตามแผนที่ค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์คะเราจะเห็นได้เลยว่าภาพ แผนที่สีเขียวอันนั้นคือประเทศจีนถูกไหมคะอาจารย์สีเหลืองด้านล่างนั่นคือ,อ,อแล้วก็มีสายน้ําลงมาอันนั้นคือเส้นแม่น้ําโขงใ่ทีนี้จุดที่เขื่อนสามผาอยู่มันอยู่ตรงไหนคะอาจารย์คะเขื่อนสามผานีจริงจะอยู่ตรงสีเขียวนี่แหละครับ<ช>แต่ว่าจะอยู่ประมาณตรงกลางๆของตัวสีเขียวนะครับ<ช><ช>ซึ่งอันนี้เราจะเห็นเลยว่าระบบร่มน้ํามันแยกกันคือต้นกําเนิดอาจจะต้นกาเนิดเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวแม่น้ําที่ไหลมาคนละอันกันฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับฉะนั้น ถ้าเป็นถ้าเป็นของแม่น้ำขงเองก็จะมีเขื่อนอีกชื่อหนึ่งซึ่งไม่ได้เป็นตัวเขื่อนสามผาซึ่งนี้ขอเป็นข้อมูลอยากให้รับข้อมูลที่ถูกต้องก่อนนะครับแล้วทำไมเวลาที่เกิดน้ำท่วมโดยเฉพาะท่วมพมา่าท่วมลาวท่วมไทยหรือมีพายุไต้ฝุ่นเข้ามาทางเหนือเหนือของเราเนี่ยแล้วมันมาเกิดน้ำท่วมคนถึงได้ชี้นิ้วไปว่ามันต้องมาจากจีนแน่แนผมว่าด้วยลักษณะของตัวแม่น้ำขงตอนเหนือเนี่ยทางจีนก็มีโครงการพัฒนาแม่น้ำของอยู่ะนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ อาจจะทําให้เกิดเรียกว่าเป็นประเด็นแล้วกันครับ,รบว่ามันมีการเก็บน้ํานู่นนี่นั่น<ะ>แต่จริงผมอยากให้ดูเรื่องของตัวล่องมรสุมรหรือพายุที่วิ่งเข้ามาว่ามันมันมาแล้วเนี่ยมันตกพื้นที่ของจีนจริงๆหรือเปล่าหรือมันตกแค่พื้นที่ในต้นแม่น้ําที่พมา่าอย่างเงี้ยครับที่จะไหลเข้ามาในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นผมว่าอยากจะให้แยกประเด็นเรื่องข้อมูลให้ถูกก่อนที่จะ ช,ชี้นิ้วว่าใครเนาะอนนี้ค่ะอาจารย์คะจากประสบการณ์ที่อาจารย์ไปเรียนด้านวิศวกรรมชลาศาสตร์มาที่มหาวิทยาลัยชิงหัวนะคะอาจารย์มองระบบการบริหารจัดการน้ําของจีนอย่างไรทั้งในภาวะที่เขาเกิดภัยพิบัตินะคะเขามีวิธีการเตรียมการรับมืออย่างไรแล้วก็ในภาวะที่เกิดน้ําเหือดแห้งเนี่ยจีนทําอย่างไรคะอาจารย์ เอาเคสแรกก่อนเลยครับเคสแรกถ้าเป็นกรณีวิกฤตเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดจีนต้องเจอสภาวะวิกฤตเรื่องพายุวิ่งเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยน,นะครับจริงๆระบบการเตือนภัยผมว่านี้เป็นระบบที่ระบบสากลที่ <c oughs> เทคโนโลยีขั้นสูงประเทศเราก็มีนะครับก็ <c oughs> คือเราสามารถที่จะพิจิตรหรือว่าทํานาย <c oughs> น้ําหรือพายุล่วงหน้าเนี่ยที่จะมาประมาณ7วันอยู่แล้ว <c oughs> พอมันรู้ปั๊บเนี่ยทางจีนเขาก็จะมีการเตรียม <c oughs> สภักําลังนะครับเรื่องกเรื่องหน่วยปอพบ้าเนาาเราแล้วกันเนาะในการที่จะรับภัยด้านนี้นะครับแต่เพราะ ถ้าเป็นกรณีน้ำแล้งนะครับจีนจริงๆก็จะมีโครงการใหญ่ที่เราเรียกว่า south north diversion project ที่จะ เหมือนก็ดึงน้ําจากทางตอนใต้ของจีนซึ่งมีมากกว่าภาคเหนือเนี่ยขึ้นไปนะครับจีนมีเวลาเตรียมตัวก่อนที่พายุจะเข้า7วันหรอคะในการประสานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจารย์ช่วยอธิบายตรงนี้ได้ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยคือพอปกติถ้าเราเห็นตัวข้อมูลน่าจะเป็นข้อมูลเป็นเหมือนกับแบบจําลองนะครับที่จีนเขาจะมีเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามีพายุก่อตัวในเขตทะเลจีนใต้หรือว่าในเขตมหาสมุทรแปซิฟิกปั๊บเนี่ย มันจะวิ่งเข้ามารูทประมาณไหนเขาก็จะมีการสร้างเหมือนซิมูเลชันนะครับว่าจะวิ่งเข้ารูทไหนจะเข้ามฑลนไหนที่เขาจะโดนถ้าเขาสามารถประมาณได้เลยว่าขอบเขตพายุเนี้ยจะมีกินพื้นที่เท่าไหร่เขาก็จะส่งเหมือนหน่วยงานปอพของเขา้าหรือว่าหน่วยทหารของเขาเนี่ยไปเตรียมแล้วว่าเออตรงนี้เดี๋ยวจะต้องเกิดอะไรขึ้นะนะครับอันนี้ก็ทําให้ผมว่าความสูญเสียมันน้อยลง,ลงกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะนะครับแล้วก็อํานาจการสั่งการเนี่ยผมว่าด้วยสกิลตัว คงสร้างการสั่งการกค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าเกิดเป็นสเกลความเสียหายเท่านี้<ม>ให้เป็นอำนาจของนายอำเภอเป็นอำนาจผู้ว่านะครับจนขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเกิดขั้นขั้น,นวิกฤตจ,จริงๆแบบหลายมณทนก็อาจจะต้องเป็นระดับท่านประธานาธิบดีมาคร<ฮ>ับผมมีไหมคะประเภทที่แบบว่าอยู่ในหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองแล้วแล้วทำงานไม่สมบูรณ์ถูกลงโทษอะไรแบบนี้มีไหมคะมีครับก็จริงๆตาม หน้าข่าวก็จะมีการเหมือนกับถ้าแบบบริหารจัดการไม่ดีก็จะมีการย้าย<ะ>ผู้รับผู้มีความรับผิดช,ชอบในเรื่องเรื่องนั้นแล<ะ>้วนะครับออกไปแล้วก็จะมีคนใหม่เข้ามานะครับ<ะ>เราจะเห็นว่าข่าวเรื่องการเปลี่ยนตําแหน่งเนี่ยจะเป็นเรื่องที่แบบธรรมดามากของางคือ<า>เปลี่ยนนี้ไม่ใช่ว่าแบบซีซัวเปลี่ยนหรือว่ามีเด็กเส้นมาจ่อคิวคแต่แต่เปลี่ยนเ,เปลี่ยนตามหน้าที่เลยครับความ<ะ>สามารถาไม่สามารถที่จะ ดูแลหรือจัดการปัญหานั้นได้ครับก็ะะจะเปลี่ยนคนใหม่เข้ามาที่จะดูแลได้ครับ,อ,รบอันนี้อาจารย์มองว่าม,มันเป็นจุดแข็งของรัฐบาลจีนหรือเปล่าคะในการบริหารจัดการผมว่าอันนี้คือจุดแข็งมากๆเพราะว่าเขาไม่ได้ดูคนที่ว่าเป็นเด็กใครคแต่เขาดูว่าคนนี้รู้เรื่องนี้จริงหรือเปล่าแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่าถ้าแก้ปัญหาได้จริงส่วนใหญ่ก็คือได้รับให้ดูแลนั้นที่นั้นต่อไปหรือโปรโมตขึ้นไปครับอันนี้คือจุดเด่นของจีน มีอะไรบ้างที่ทําให้อาจารย์ว้าวคะจากประสบการณ์ที่อาจารย์เคยไปเรียนอยู่ที่นั่นแล้วก็จนทุกวันนี้อาจารย์ก็ยังคงมีสายสัมพันธ์กับอาจารย์มาวิทยาลาชิงหัวใช่ไหมคะครับครับคือจุดเด่นผมมองว่าถ้าจีนตอนนี้คือเรื่องคนมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าคนเนี่ยพอมันเหมือนมี mindset เรื่องคนเรื่องความคิดเหมือนกันแล้วกันครับว่าเราจะต้องพัฒนาประเทศประเทศเราจะต้องเป็น เหมือนยืนอย่างสง่าผ่าเผยบนเวทีโลกรับเนี่ยคนทุกคนก็เลยจะมุ่งไปในการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปตอบโจทย์ประเทศอย่างที่สองผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีครับพออย่างเช่นเทคโนโลยี AI ไที่ตอนนี้กําลังมาแรงมากเนี่ยเขาก็มีเป้าแล้วว่าจะใช้ AI ทําอะไรบ้างอย่างเช่น AI ในการควบคุมประตูน้ําการบริหารจัดการเขื่อนอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนี้ผมต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีนี้จีนอาจจะไปไกลกว่าชาติมหาอำนาจอื่นแล้วด้วยซ้านะครับซึ่งอันนี้ก็ ก็เป็นก็เป็นหัวข้องานวิจัยหนึ่งที่ผมก็กําลังทํากับที่มหาลัยชินหัวเหมือนกันค่ะอาจารย์คะดูจากช่วงที่ผ่านมานะคะคมีไต้ฝุ่นอย่างน้อย,อยละสองลูกที่พัดเข้าจีนนะคะคลูกแรกก็คือยางหิงนะคะที่สร้างความเสียหายกับอีกลูกหนึ่งที่พัดเข้าเชียงไฮ้อาจารย์มองอย่างไรคะว่าจีนเนี่ยสามารถรับมือกับกับพายุส่งลูกนี้อย่างไร คือตอนยางหิเนี่ยผมว่าจีนเห็นจากตัวเส้นทางพายุตั้งแต่ตอนวิ่งมาทางทะเลจีนใต้แล้วแหละว่าเขาจะมาทางเขาแน่ๆคือมันจะถูกผลกระทบจากอิทธิพลมหาสมุทรอินเดียี่ขึ้นขึ้นพัดขึ้นไปครับเขามีการตั้งวอลลุ่มเล็กๆแล้วว่าตรงสามมณฑลตรงนั้นเนี่ยต้องต้องทาอะไรบ้างต้องรับมืออะไรบ้างอะไรเงี้ยครับก็มีทั้งปอพมีทั้งตัวปอพบ้านเขานะครับรวมถึงทางทหารนะครับเข้ามาโดยตอนนั้นเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดจะเป็น ท่านรัฐมนตรีกระทรวงน้ำนี่แหละอของทางจีนเนี่ยเป็นเหมือนหัวหัวโตะในการบริหารจัดการรัฐมนตรีรบแบบลงมาเล่นเองเลยเพราะว่าเห็นเห็นสกเกลแล้วว่ามันน่าจะผ่านขอ<ฆ>บเขตอิมแพกน่าจะเยอะมากเขาก็เลยลงมาเองครับนั่นก็หมายความว่ารัฐมนตรีของเขาหรือคนที่ทํางานด้านน้ําจริงๆเนี่ยต้องมีความรู้ลึกจริงรส่วนใหญ่คนที่นั่งตําแหน่งในระดับรัฐมนตรีหรือผมใช้คำว่าเป็นอธิบดีเป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะมีการศึกษาที่จบด้านนั้นจริงๆ มามาดูแลอย่างเช่นอย่างเช่นท่านรัฐมนตรีกระทรวงน้ำของทีนี่ยท่านก็จบด้านน้ำมาเลยจริงๆพื้นฐานท่านก็เป็นอาจารย์ผอนะครับความถนัดของท่านมันก็ทําให้ช่วยในการตัดสินใจในหลายๆเรื่องให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีครับอาจารย์ยกตัวอย่างการเตรียมการรับมือเวลาที่พายุลูกมะหึมามาได้ไหมคะจีนเตรียมการอย่างไรน้ําจะต้องไหลไปทางไหนอะไรอย่างนี้เขา็มีการวางแผนไหมคะจริงๆเนี่ยเอาเอาเป็นขั้นว่าถ้าท่านรัฐมนตรีมาอย่างเงี้ยครับท่านอธิบดีหรือว่า ผู้ว่ามณฑลนั้นนั้นที่จะต้องได้รับผลกระทบเนี่ยท่านก็จะต้องมานั่งโต๊ะตัวเดียวกันนี่แหละโดยที่จริงๆแล้วทุกคนก็จะสรุปเป็นเหมือนกระดาษ a 4แผ่นเดียวเนี่ย <Okay. S 2> ให้ให้กับท่านรัฐมนตรีแต<ฆ>นะ่ท่านรัฐมนตรีมีหน้าที่แค่มาว่า จะเคาะยังไงนะครับมามาเคาะในระดับนโย,ยบายแล้วก็มาตักการคือคงไม่ได้ไปลงในระดับดีเทลเพราะเขาเขาก็มองว่าให้เกียรติกันนะครับว่าถ้าอธิบดีอะไรพวกนี้เขาน่าจะคิดโซลูชันบางอย่างมาแล้วฉะนั้นหน้าที่ของเขาแค่ว่าจะเอายังไงจะไปในทางไหนซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่ามันคล่องตัวเพราะว่าเราคุยบนข้อมูลเดียวกันช,ชุดข้อมูลเดียวกันไมซ์เซตแบบเดียวกันเวลาน้ํามาหลากัหลกๆเลยเนี่ยคะ่ะอาจารย์คะเขาจัดการยังไงคะ จริงๆถ้าหลักๆเลยเนี่ยท่วมันต้องท่วมบ้างแหละใช่ครับก็ท่วมก็มีท่วมแต่ว่าเขาพอเขาเหมือนที่ผมบอกว่ามันมีการทํานายล่วงหน้าว่าเนี่ยเมืองนี้โดนแน่ๆเนี่ยเมืองนี้จะถูกดีไซน์แล้วว่าให้ให้น้ําออกตรงไหนถ้าล้นล้นจากตัวคลองคลองต้องให้ผ่าให้ให้ระดับเท่าไหร่พออะไรอย่างเงี้ยครับหรือบางบางเมืองจริงๆเนี่ยจีนมีบางเมืองที่เป็นเขาเรียกว่าสปองซิตี้นะครับคือเป็นเมืองที่เป็นฟองน้ําที่ถูกออกแบบไว้แล้วว่าโดนประจําทุกปีอย่างเงี้ยเขาก็ต้องออกแบบไม่โวยอะคะ ประเด็นคือชาวบ้านเชื่อมั่นในรัฐบาลครับ<อ>คือรัฐบาลเนี่ยให้ทั้งข้อมูลหให้ทั้งเรียกว่าผมจะให้ทั้งข้อมูลความเชื่อใจทุกอย่างว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรโทรติดต,ต่อหรือติตตอดตอรัฐเนี่ยรัฐจะเข้ามาช่วยภายในไม่เกินยี่สี่ชั่วโมงนี่แหละเราต้องเข้าถึงตัวเขาแล้วอะไรเงี้ยครับอาจารย์คะทีนี้เนี่ยคือปัญหาตอนนี้มันก็ยังคงเกิดอยู่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มน้ํโขงความที่สามสี่ประเทศเนี้ยไทยพม่า ลาวกัมพูชาเนี่ยนะคะก็เป็นประเทศทีอ่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอํานาจขนาดกลางค,ค่อนขอ้างไปทางเล็กด้วยซ้ําเราจะยืนอยู่บนเวทีนี้อย่างไรในเมื่อเราอยู่ในภูมิภาคอยู่ในภาคเดียวกันกับประเทศมหาอำนาจอย่างจีนครับต้องบอกกันว่าไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่จีนให้ภาษีเยอะนะครับ,รบจ,จีนถือว่ามองเราต่างจากประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆนะครับฉะนั้นผมมองว่าในเวทีระดับประเทศเนี่ยไทยอาจจะต้องแสดงจุดยืน ทางการทูตมากขึ้นว่าเราจะสามารถจะต่อรองอะไรได้บ้างอย่างเช่นการบริหารจัดการน้าเช่นทุกคนก็จะบอกว่าการระบายน้ําจากจีนมาแล้วก็ปล่อยน้ําไม่ได้เพราะจีนเขามีน้ํามาอะไรเงี้ยเรามีการคุยกับจีนในระดับหนึ่งจีนเขาก็ช่วยนะครับมีมีบางเขาก็จะบอกว่าเขาสามารถปิดได้แค่นี้จริงเพราะว่าเราก็ต้องอย่าลืมครับว่าเราท่วมเขาก็ท่วมเหมือนกันฉะนั้นอันนี้อาจจะต้อง ช้ทั้งสัมพันธ์ในการทูตในชุดข้อมูลคุยกันะนะครับใช้เทคนิคการต่อรองทางรัฐศาสตร์ทงางการทูตของเราทุกอย่างในการที่จะบริ <ๆ S 2> หารได้ก็ <ๆ S 1> สามารถ<า><า>พูดได้ใช่ไหมคะว่าในเวทีนี้เนี่ยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในแถบลุ่มน้ําโขงเนี่ยไทยเราเสียงดังสุดจริงๆจะบอกว่าเสียงดังสุดก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆเราค่อนข้างเป็นเหมือนพี่ใหญ่เนาะในในเขตภูมิภาคนี้ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดอะไรเนี่ยทางไม่ว่าจะประเทศเพื่อนบ้านเราอีกสามประเทศเนี่ยเขาก็จะค่อนข้าง ค่อนข้างรับฟังแล้วกันครับ <c oughs> ว่าเราจะเอาอยัางไง <c oughs> เราจะมีทิศทางยังไงอย่างเ <c oughs> งี้ยครับซึ่งจีนเขาก็จะให้น้ำหนักกัดทางไทยค่อนข้างเยอะเวลาเรา <c oughs> พูดครับ <c oughs> ยกตัวอย่างสุดท้ายแล้วค่ะกรณีไหนบ้างคะที่ไทยเราแย้งไปแล้วจีนเขาหยุดฟังเรา ถ้าเห็นภาพชัดเลยอย่างเช่นกรณีการระเบิดแก่งในแม่น้ําโขงเนี่ยค,ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนมีนโยบายอยากจะส่งสินค้าผ่านทางเรือมาทางแม่น้ําโขงนะครับแต่มันก็จะมีแก่งตรงนี้มากั้นกั้นอยู่ฉะนั้นเนี่ยแต่ไทยเรามองเรื่องประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม,อมประเด็นระบบนิเวศเราก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เราต้องทําการศึกษากันก่อนไหมเราอย่าเพิ่งะระเบิดอย่าอย่าเพิ่งรีบระเบิดะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ย เราก็มีการต่อรองตลอดกับจีนนะครับซึ่งจีนรับฟังตลอดแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าผมใช้คาว่าประสบความสําเร็จในการที่หยุดยั้งเขาได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าในอนาคตผมก็เสนอไปว่า อาจจะต้องคุยกันมากขึ้นมีงานวิจัยกันจริงๆว่าถ้าจะระเบิดแล้วจะส่งผลกระทบยังไงครับค่ะอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะทาให้เราได้เห็นภาพรวมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการน้ําของจีนนะคะแล้วก็ความร่วมมือต่างๆที่เราจะสามารถพูดคุยนะคะร่วมมือกับประเทศในภูมิภาคแล้วก็ไปต่อรองกับจีนได้อีกด้วยขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะคขอบคุณค่ะวันนี้นะคะดรพวิศรชื่นชุ่มค่ะรองหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมแหล่งน้ําคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาให้ ข้อมูลเราอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ได้เห็นภาพรวมมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะพักกันสักร่ค่ะช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบจากผู้สื่อข่าวช h i นาบีเลียกรุ๊ปนะคะว่าความจริงแล้วเนี่ยก่อนที่จีนเขาจะปล่อยน้ำในเขื่อนหรือจากโรงไฟฟ้าอะไรก็ตามเถอะเขามีการติดต่อประสานงานกับประเทศในกลุ่มลุ่มน้ำโขงหรือไม่ค่ะ